สวัสดี วันเนี้ยแม้มันอยากไปนั่งชิลสักที่ที่หนึ่งเป็นที่ที่มีจุดชมวิวสวยๆในเมืองพัทยา นั่นก็คือเขาสทลเป็นสถานที่ที่เคยมากับเพื่อนสมัยเรียน บนเขาก็จะมีวัดเขาพระบาทพัทยา ก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชา เดินไปอีกฝั่งก็จะเป็นท่านพลเรือเอก
Okay.
พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ตรงจุดเนี้ยก็จะมีคนมาไหว้เยอะมาก ส่วนตรงด้านหลังนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวแรก เป็นจุดจุดหนึ่งที่สวยงามมาก ชมวิวไปสักพักมันก็เริ่มหิวนิดๆแล้ว มันเลยแวะไปหาอะไรกินแถวๆนั้น มันก็เจอร้านขายน้ำกับร้านขายขนมปังปิ้ง มันก็เดินตรงไปดูเมนูทันที แล้วมันก็สั่งขนมปังปิ้งเนยนมกับน้ำแดงมะนาวโซดามากินให้หายหิวซะหน่อย พอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บก็รับบัตรคิวแล้วไปนั่งรอที่โต๊ะ ในระหว่างนั่งรอนั้นขนมปังปิ้งไส้เนยนมก็มาพอดี ดูสิตัวขนมปังดูกรอบมาก นมข้นที่เขาใส่มาก็กำลังพอดีเลย มาแล้วก็จัดสิครับหอมหวานอร่อยมาก กินไปสักพักน้ำแดงโซดามะนาวก็มาพอดี น้ำอร่อยมากหวานซ่าเปรี้ยวแบบพอดีพอดี และนี่คือภาพสมัยเด็กที่เคยมากับเพื่อนๆสมัยเรียนมัธยมเท่จ้านั่งกินไปสักพักท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่ที่มันชอบในเวลานั้นก็คือวิวพัทยาตอนกลางคืนสวยจริง นั่งไปสักพักก็ต้องรีบกลับเพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่านั่งได้แค่ถึง1 ทุ่มแต่ก่อนเข้าบ้านเนี่ยมันหิวข้าวแบบจริงๆจังๆและมันเลยแวะไปร้านแดงดำซะหน่อยเพราะมันชอบเมนูหนึ่งในร้านนี้ นั่นก็คือมัสมั่นไก่พอมันเห็นมัสมั่นไก่แล้วมันรีบเดินตรงไปสั่งทันที และนี่คือตัวมัสมั่นไก่น่ากินมากกลิ่นหอมมากดูฉ่ำมากพอและขอกินก่อนแล้วกันนะกินเสร็จแล้วตอนนี้มันบอกอิ่มมากไม่ไหวแล้ว
Okay.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปในวันนี้อย่าลืมกด
Yes.
Like กด Share กดติดตามมันด้วยคลิปต่อไปจะไปที่ไหนนั้นกดติดตามมันด้วย See you.